คนนี้ล้างอัดฉีดนะครับ ต้องเป่าห้องเครื่องนะครับ ล้างอัดฉีด อันนี้เป็นเคสของลูกค้าล้างอัดฉีด เพราะงั้นในการล้างอัดฉีดเราต้อง save save กล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู ตรงนี้ใส่ถุง สวัสดีครับ ผมจ่าบอยเจบีนะครับ วันนี้จะพาลูกศิษย์คนใหม่นะครับ มาเรียนทำคาร์แคร์นะครับ มาเรียนมาด้วยตัวเองนะครับ มาด้วยตัวเองก็มาฝึก ฝึกฝนวิชาความรู้ วันนี้ก็จะมอบให้เขาไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะมาตามดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อาจารย์ขวัญเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ วันนี้อาจารย์ขวัญมาแนะนำสอนน้องใหม่จะทำทำที่ไหนครับ คิดว่าจะทำที่ไหนเอ่ย
อ๋อทำน่าจะแถวอาจจะไปแถวลาดกระบังครับ
ลาดกระบังเนาะเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราแนะนำอีกทีหนึ่งวันนี้มาเรียนรู้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสอนให้ทุกทั้งหมดเลย
ครับ วันนี้มาเรียนรู้ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เนี่ย
จะสอนรื้อลูกสูบด้วยวันนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวติดตามมานะครับว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนเดี๋ยวจะพาทำนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเช็ดขอบประตูนะครับเช็ดขอบประตูเงาเริ่มต้นขั้นตอนใหม่นะครับ กับคันใหม่จะเริ่มต้นจากขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับไปเรามาดูกันว่าขั้นตอนแรกในการล้างรถรับรถลูกค้าเนี่ยทำไงบ้างไปดูกันผ้าปูพื้นครับผม ผ้าปูพื้นปูรองเท้ามาเปิดเลยครับเปิดเลยครับ อ่า ผ้าปูพื้น ปึ๊บ อ่าอันนั้นสะอาดไหมอันนั้นออกมาเลยครับเอามาเลยเอามาเลย เราก็พิจารณาก่อนนะครับว่าผ้าปูเนี่ยมันเลอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็เอามาวางไว้นะครับ เตรียมฉีดน้ำครับมานี่
พื้นที่มอง
อันนี้อันนี้ทิ้งกันได้เลยครับ เราเปลี่ยนให้เขาใหม่ อ่า อันต่อไป
โอ้โห
อันนี้ไม่เป็นไร
ปล่อยไว้
อันนี้ปล่อยไว้เพราะว่าเราไม่มีปัญญาที่จะไปเอาเขาออกมา <laughs> นี่เป็นทหารนะครับ โอเคฝั่งโน้น ก็ดูเอานะครับ บางคันก็อาจจะเลอะของเขา ลุงลังเราก็ไม่สามารถที่ออกมาอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไร โอเค อันเดียว ทีนี้ไปฉีด อ่าอันนี้เลอะไม่เป็นไรครับ ของฝากน่าจะ เป็นพี่ทหารนะครับพี่ทหารจาก เพชรบุรี เราก็ไปฉีดน้ำยาสลายคราบพ่นซุ้มล้อพ่นล้อแม็กนะครับน้ำยาสลายคราบ พ่นด้วยน้ำยาสลายคราบ แบบดัดแปลงนะครับดัดแปลงใช้ตัว หัวพ่นลมแบบนี้นะครับ ฉีดให้ทั่วล้อเลยนะครับล้อแม็กล้อยาง ไปก็ฉีดน้ำไล่ฝุ่นนะครับฉีดน้ำไล่ฝุ่นอ่าเริ่ม ขั้นตอนต่างๆนะครับในการล้าง ตอนนี้เราเป็นการล้างขจัดฝุ่นก่อนนะครับ ล้างเพื่อขจัดฝุ่นเสร็จแล้วเราก็จะลงแชมพูนะครับแชมพูก็คือเป็นโฟมนั่นเองนะครับเป็นโฟมแชมพู พอแชม อ่าปิดเลยครับปิดเลย นี่ก็จะเป็นแชมพูครับแชมพูห้อยไปเลยครับ แชมพูสูตร ผสมแว็กนะครับหัวเชื้อแว็ก เราไม่ต้องไปแว็กให้เสียเวลาเราสามารถ ฉีดพ่น ขัดถูนะครับขัดถู ล้างออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องหนักแบบไปปลายไปโปรยได้เลยอ่ะ อ่ามันโปรยเลย นั่นแหละ ใช่ ตัวนี้จะใช้ไม่เปลืองนะผู้ชมตัวนี้จะจะประหยัดนะครับประหยัดเพราะว่ามันใช้ลักษณะเป็นโฟม ใช้อัตราส่วนหนึ่ง หนึ่งต่อยี่สิบห้านะครับหนึ่งต่อยี่สิบห้าซึ่งมัน เราทำหัวเชื้อครั้งหนึ่งเนี่ยได้สามสิบลิตรนะครับสามสิบลิตรเสร็จปุ๊บ ในสามสิบลิตรนั้นนะเราเอามาแบ่งใช้เป็นทีละลิตรทีละลิตร ผมใส่ไม่ถึงลิตรนะครับเพราะว่ามันมีการเติมเรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆก็อาจจะใส่เป็นลิตรอยู่ นะครับ พอนานๆไปแล้วก็ไม่ต้องให้ถึงลิตรก็ได้ครับ ไม้ที่ใช้นะครับควรจะเป็นไม้ ด้ามยาวเพราะว่าหนึ่งมันลดลดแรงเสียดสีแล้วเพิ่มวงสวิงวงกว้างได้นะครับ วงกว้าง ทำให้เราหลังคานี่เราไม่ต้องไปปีนเลยอาจจะเขย่งเท้าหน่อยถ้ารถสูงนะครับถ้ารถเตี้ยเราก็ไม่ต้องเขย่งทีนี้การทำเราต้องทำเป็นจุดไปผมสมมติว่าสองคนนะผมจะเริ่มจากนี่มา เดี๋ยวให้ให้พี่ไปทางนู้นอ่าตัวซอกไหนที่เราไม้ไม่ถึงก็ผ่านไปก่อนเราค่อยกลับมาเอาเอาผ้าถูอีกทีหนึ่ง อ่าเราก็ไล่ไปเลย ไล่เป็นหน้าเป็นหน้าไปอย่างเงี้ยหน้าใครหน้ามัน จนกว่าเราจะไปบรรจบกันฝั่งนู้น ค่อยๆถูไป ถ้าเราใหม่ๆอย่าเพิ่งถูแรงนะครับค่อยๆถูเรายังไม่ชิน มันจะโดนโดนอะไรรถลูกค้า จะโดนอะไรรถลูกค้าบางส่วนชิ้นส่วนมันจะเสียหายเราค่อยๆลากไป แต่ผมนั้นเบรกได้แล้ว มันมันทำนานแล้ว ความชำนาญเกิดจากการทำนานนะครับอ้าวไหนเห็นไหมไม้หลุด ความชำนาญเกิดจากการทำนาน ทำนานทำบ่อย มาล้าง ล้างออกด้วยน้ำเปล่าน้ำล้างโฟมครับแล้วก็เสร็จแล้ว ฉีดจากที่สูงที่สูงลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นบันไดเอาบันไดให้ อ่ะมานี่เลย ปึ๊บอ่ะ ขึ้นบันได โอเค พยายามฉีดจากที่สูงลงมาที่ล่างนะครับที่ต่ำ พอมาถึงที่จอดก็ ลากด้วยผ้า ผืนใหญ่นะครับลากลากแล้วก็เช็ดแห้ง เช็ด อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเพราะเด็กใหม่อยู่ เช็ดภายนอกนะครับเช็ดภายนอกให้แห้ง เสร็จแล้วก็ตามด้วย ขอบประตูขอบประตู ดูดฝุ่นเออตัวนี้เขาล้างภายนอกอย่างเดียวนะครับก็เช็ดแค่ ภายนอก แล้วก็ขอบประตูนะครับเช็ดภายนอกขอบประตู ใช้ลมเป่าด้วยนะครับ ลมเป่า อันนี้เป็นซุ้มล้อนะครับสอนทำซุ้มล้อ
เอาอย่าง ลมร้อนนะครับเครื่องมัน
ให้แกทำให้แกทำให้นักเรียนทำเองอ่าค่อยๆฉีดไป
นะครับผมฉีดเฉพาะตรงนี้อย่าให้โดนล้อครับ จะเหมือนเราล้างเครื่องใหม่ๆเลยครับ บางแค่นั้นเลย
พยายามอย่าให้โดนสีข้างนอกนะอ่า
โชว์ก็ได้
โอเค
เหมือนเราล้างตลอด
อ่าไปล้ออื่นอันนี้เราเฉพาะซุ้มล้อ ซุ้มล้อเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งห้องเครื่องแล้วก็พวกแม็กกระบะแม็ก liner นะครับใช้ได้ คันนี้ไม่มี liner ให้ให้เรานั่น ซุ้มล้อ
ใช่ครับ
ดมเข้าไปเป็นไรดม
ไม่เป็นไรเข้าไปได้เลย
เทไปดีแล้ว
ให้โดนพวกเหล็กพวกอะไรได้หมดคัดทรงคัดซีได้หมด
ครับพี่แค่
อันนี้ถ้าเป็นช่วงล่างก็พวกประกันสนิมได้นิดนึง ในช่วงระยะหนึ่ง ต่อไปเป็นยางดำนะครับยางดำ
เครื่องยางดำครับ สาธิต
ยางดำใช้แบบพ่นก่อนแล้วสอนแกแล้วก็ให้แกทำ เอาพอให้แกทำ
เดี๋ยวผมดูอ่ะ
อ๋อ พ่นไปเรื่อยๆถ้าเราทำเองมันก็จะประหยัดนะครับ
เอาแค่พอเหมาแค่พอประมาณ
ฉีดที่ล้อแม็กด้วยนะครับเสร็จแล้วพอเราเสร็จเราก็จะเอาผ้ามาเช็ดอีกทีหนึ่ง
รถเก่าแล้วก็พ่นให้เขา
พ่นยางพ่นแม็กได้ ยิงใกล้ๆครับใกล้ๆขนาดนั้นหน่อยอ่า จะได้ไม่เปลือง ฝั่งนี้หน้ายางฝั่งนี้ด้วยอ่า เป็นล้อแม็กทีนี้ล้อแม็ก ฉีดเข้าที่ล้อเหล็กเลยครับประมาณนี้ พอเราฉีดรอบคันเสร็จแล้วก็เราก็ใช้ผ้ามาเช็ด อีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ฟองน้ำมาลูบเก็บรายละเอียดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตรงล้อแม็กนะครับ เพียงแค่นี้ยางก็จะเงาแวบนะครับ รถก็จะแรงขึ้นเลยนะครับ เมื่อวานเห็นไหมรถแรงขึ้นเลยเมื่อวานเนี่ยเหยียบล้อเอียดเลย <laughs> คนนี้ล้างอัดฉีดนะครับต้องเป่าห้องเครื่องนะครับล้างอัดฉีด อันนี้เป็นเคสของลูกค้าล้างอัดฉีดเพราะงั้นในการล้างอัดฉีดเราต้อง save save กล่อง อี ซี ยู นะครับกล่อง อี ซี ยู ตรงนี้ใส่ถุง นะครับเอาลมให้แห้งเสร็จแล้วเราก็ใช้ด้วยน้ำยา น้ำยา พ่นซุ้มล้อนะครับ ฝึกให้เป็นทุกคนนะครับมาอยู่นี่ต้องเป็น เห็นไหมฮะรถสีเช็ดให้แห้ง ก็ทำตามขั้นตอนตามปกตินะครับ ก็เช็ดขอบประตูเช็ดขอบประตูเช็ด กระจกเช็ดสีรถแล้วก็ แบ็คดูดฝุ่น แค่นี้เองครับทีนี้ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่เรา ทำเป็นประจำเนี่ยมันก็จะเกิดความชำนาญแล้วก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับก็เข้ามาเรียนรู้ได้ที่ จ่าบอยคาร์แคร์นะครับที่พุทธมณฑลสายสี่ซอยกระทุ่มล้มสิบเก้านะครับสอนฟรีทุกอย่างนะครับน้ำไฟฟรีเผลอเลี้ยงข้าวด้วยนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมก็มาเรียนเกือบทุกวันมาเรียนเสร็จก็เอาความรู้ไปประยุกต์ใช้วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคมก็จะมี ลูกศิษย์ มาทั้งครอบครัวจากต่างจังหวัดกำลังเดินทางมานะครับขับรถมาจาก ทางอีสานไม่รู้จังหวัดอะไรจำไม่ได้ก็จะมาคืนนี้แหละนะครับผมก็จะพาทำมาฝึกสอนเรียนรู้เขามีคาร์แคร์แล้วแต่ยังไม่กล้าทำเพราะว่ายังทำไม่เป็นนะครับก็จะมาเรียนรู้กับผมก็ยินดีรับนะครับยินดีรับยินดีช่วยเหลือทุกอย่างที่นี่นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีค่าใช้จ่ายไม่มีครับผม ให้ความรู้เกี่ยวกับสูตรด้วยอยากจะเอาสูตรไปซื้อน้ำยาทำเองเอาไปเลยนะครับผมให้ให้คือให้ให้แล้วให้เลย ก็ฝากติดตามกับทุกๆคลิปที่ผมทำไปนะครับทั้งสาระและไม่สาระนะครับทำเพื่อเป็นคอนเทนต์เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงทุกอย่างนะครับทำออกมาจากใจผมชอบสนุกนะครับทำเพื่อความสนุกสนานและการให้ก็ให้ให้จริงๆนะครับไม่อยากเก็บไว้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ